มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ M1887 Winterland 2020 skin ลูกซองหิมะในตำนาน เป็น skin เก่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะ ไม่รู้ทำไม GM ถึงเอากลับมา หรือว่าจะต้อนรับ patch หน้าที่มีหิมะตกหรือเปล่าแน่ๆเลยใช่ไหม ก็มาในกิจกรรมตู้ 8T นะครับ ของรางวัลในตู้เนี่ยจะคล้ายๆกับรอบที่แล้วเลยก็คือจะมีลูกซองหิมะเนี่ยเป็นของรางวัลใหญ่สุด มีกระทะหิมะ ปืนอาร์คหิมะ ระเบิดเยติ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมีครบแล้ว ถ้าอยากรู้ว่ามันใช้กี่เพชรเนี่ยก็กดบวกเครื่องคิดเลขตามนี้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้นะครับผมจะเน้นพูดถึงความสามารถของเจ้า skin นี้ว่ายังน่าใช้อยู่ไหมในปัจจุบันนะฮะ อย่างที่บอกไปมันเป็น skin เก่าเมื่อ 3 ปีที่แล้ว 2020 ซึ่งในยุคนั้นน่ะตอนที่ปืนมันออกมาเนี่ย skin มันยังมีให้เลือกใช้ไม่เยอะนะครับ เท่าที่ผมจำได้ก็จะมีไซตามะ มีซองแรปเปอร์ มีซองดีแท็ก4 skin เนี้ยจะอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเทียบณยุคนั้นน่ะถามว่า skin นี้น่าใช้ที่สุดไหมก็ไม่นะครับ มันบวกระยะ 2 บวกความเร็วเคลื่อนที่ 1 ลบ reload 1 มันเป็นสายยิงไกลแล้วก็เดินเร็วแต่ reload ช้า ถ้าถามว่า skin ไหนดีที่สุดในยุคนั้น ก็ต้องยกให้ skin นี้เลยครับ ซองควงม่วงแรปเปอร์ เพราะมันบวกทั้งลั่น 2 บวก reload 1 ลบแม่นยำนะฮะ นี่ขนาดผมเปรียบเทียบกับ skin ในยุคเดียวกันเนี่ย ซองหิมะมันยังไม่น่าใช้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอามาเทียบกับปืนยุคนี้ความต่างเนี่ยมันก็จะยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะในปีปัจจุบันเนี่ย skin คองซวงเนี่ยมีมาเป็น 10 skin เลยนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู skin ยุคใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างเจ้าคองซวงมะม่วงทองคำอันนี้ก็ลั่น 2 ระยะ 1 ซองดราก้อนบอลอันนี้ก็ลั่น 2 damage 1 ซองบ้อง อันนี้ก็ลั่น 2 reload 1 ซองเลเวล 7 อันนี้ก็ damage 2 ลั่น 1 มีค่าสถานะ reload ไวอีกต่างหากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ผมสรุปให้เลยนะ ซองควงหิมะมระยัดไส้ skin เก่าตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วเนี่ย ในปีปัจจุบันก็เรียกได้ว่าไม่น่าใช้เลยนะครับ คือมันสู้ไม่ได้ทั้ง skin ยุคเดียวกันแล้วก็ยุคใหม่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นใครจะสุ่มก็คิดดูดีๆละกัน แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีคนอยากได้ไปใส่เล่นยิงคนในวันหิมะตกเพื่อความเข้าธีมก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาซองหิมะไปใส่เล่นย้อนยุคพร้อมกับปืนอาร์คหิมะด้วยนะครับ skin นี้ถือว่าค่าสถานะพอโอเคนะ บวกลั่น1 แม็ก1ใช้ได้เลยนะครับ
Okay.
เราจะไปพร้อมกระทะหิมะด้วยนะครับ อยู่ในซีรีส์ Winterland เหมือนกัน มีระเบิดเยติด้วย อันนี้เป็นของที่มันอยู่ในตู้ เดี๋ยวใส่ไปพร้อมกันเลย และก็แถมกระเป๋าให้อีกใบหนึ่งเพื่อนซีเยติ แม่วันนี้รู้สึกใส่แต่ของย้อนยุคนะเนี่ย วันนี้ลงกันที่คาตูลิสติวานะครับแม่ชื่อเพราะนะเนี่ยเมืองนี้ลิสติวา รู้สึกดีใจนะครับ patch หน้าจะมีหิมะกลับมาแล้วหลังจากที่มันหายไปตั้งหลายปี Free Fire เนี่ยควรจะเปลี่ยน map ตามเทศกาลแบบนี้นะครับถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยควรจะเป็นทะเลทรายหน้าหนาวต้องหิมะตกเฮ้ย ใครเข้ามาวิ่งอะไรผ่านหน้าถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เนี่ย map ต้องน้ำท่วม ดีไหมน้ำท่วมจะยิงกันยังไงพายเรือแจว เอาเรือที่อยู่ใน map แม่นาคเมื่อวานอะมาให้แจว เอ้า อุ๊ย นี่แน่ P1R ได้หมด ห้อยพระอะไรเนี่ยชุดแรกไม่ล่วง ช่วงต้นเกมปืนอะไรก็ยิงไปก่อนนะ ยังไม่เจอคองซวงเฮ้ยเสียงมา เสียงผู้ใด วิ เฮ้ย วันนี้มันยังไงเนี่ย มันยังไงเนี่ยชุดเดียวไม่ล่วง หลายดอกแล้วเนี่ย ต้องมาล่วงเอาจังหวะ2จังหวะ3จังหวะลนๆปืนเบี้ยวยิงใครไม่ค่อยจะโดน เอาใหม่นะเดี๋ยวตั้งสติก่อนสูดหายใจเข้าลึกๆ <laughs> สูดอากาศให้เต็มปอด จะได้เล่นแบบมีประสิทธิภาพ วันนี้เราจะเล่นคองซวงกับปืนอักนะครับเป็นปืนที่อยู่ในซีรีส์ Winterland ใช่ไหมสาว สาววิ่งไปไหนไม่รู้ปล่อยไปก่อนผมยังไม่เจอปืนยังไม่อยากบูมาก เดี๋ยวรีบวิ่งหาคองซวงก่อนนะครับ บางวันไม่ได้อยากเล่นเนี่ยเจอเอ้า ผมวิ่งหนียังจะวิ่งมาหาอีกเหรอ มานี่สิจัดให้ จัดให้นี่ล่วงกลางอากาศไปอยากโดนใช่ไหมซองยาวอ่ะ <laughs> อุตส่าห์วิ่งหนีอุตส่าห์วิ่งมาหาสงสัยจะเสน่ห์แรงเพราะหนุ่มซานต้า ชุดนี้มันมาปีไหนครับลืมจริงไอชุดซานต้าเนี่ย คุ้นๆนะว่าแจก แต่จำปีไม่ได้ลืมมันหลายชุดมากอะช่วงนั้น ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาของเข้ามาเพียบนะครับ รวมๆแล้วก็เป็นพันชุดก็ลืมบ้างอะไรบ้าง และคลองซวงผมไปไหนครับเนี่ย วิ่งมาทั้งเมืองแล้วขนาดลงวงฟ้านะตั้งใจจะมาหา มันจะไม่ให้ผมเล่นจริงๆเหรอ เฮ้ยมีคนเคาะหลังจักกี้ บวกไปก่อน ยิงมันเยอะๆยิงเยอะๆหมายถึงให้ยิงเขาเยอะๆไม่ใช่ให้เขายิงเยอะๆโดนใครหลอยลวงกันไม่รู้เดี๋ยวกลับไปเคลียร์ก่อน เคลียร์ไม่ลงคงต้องเลีย ชุบแจ็คกี้แป๊บใช้บริการตลอดบัตรทองเนี่ย ใช้ทุกรอบ อ๋อเจอละตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมเราอ่ะ P1R ไอ้นี่น่าจะมาชุบเพื่อน อ่ะเอาปืนมาให้พอดี หาทั้งเมืองที่ไหนได้มาอยู่กับคนนี้ และนี่ก็คือ skin เก่าลูกซองหิมะมะระยัดไส้ เป็น skin ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ 3 ปี ถ้านับปีเนี่ยมันจะ 3 ปีนะ เพราะว่า skin นี้มา 2020 ปีนี้ 2023 ไง แต่ถ้านับเดือนเนี่ยมันยังไม่ถึง 12 เดือน เพราะว่ามันมาช่วงปลายปี 2020 นะครับ ส่วนไซตามะเนี่ยมันจะมาช่วงต้นปี 2021 มันแบบไล่ๆกันเลยนะ ซองหิมะมาก่อนและซองไซตามะก็มาตาม นี่ถ้าซองไซตามะมาก่อนเนี่ย ซองหิมะขายไม่ออกนะบอกเลย แต่ก็เป็น skin ที่อยู่ในความทรงจำของผู้เล่นยุคเก่านะครับ คือถ้าพูดถึงซองหิมะเนี่ยนึกออกแน่นอน เนื่องจากเมื่อก่อน skin ที่มีให้ใช้เนี่ยมันน้อยไง skin อะไรออกมาเนี่ยคนยุคนั้นก็จะจำได้นะครับ แต่ถ้ามาในยุคปัจจุบันเนี่ยเหรอ มันไม่น่าสนใจแล้ว มันเป็น skin ที่ค่าสถานะไม่ค่อยดี และนี่เล่นอะไรกันครับสองคนเนี้ย ย่อๆยองๆ เข้ามาชุบเพื่อนหรือมาฟาร์มของครับเนี่ย และใครเขาปรากฏอีโมจิตบมือ นี่นั่งแอบดูใช่ไหมตายแล้วไม่ไปผุดไปเกิด วันหลังขอเป็นอีโมจิหน้านิ่งได้ไหมกดแล้วมันกวนประสาทดี แล้วดูไอ้แก๊งนี้วิ่งแบบมีความสุขมาก เดี๋ยวผมต้องเข้าประชิดนะ ปืนไกลไม่มี เอ้าแจ็คกี้ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนี้พลวัต อุ๊ยนี่มีปืนอักด้วยกำลังตามหา นี่สิคู่ปืนที่ฉันต้องการ skin Winterland แพ็คคู่นะครับ ย้อนยุคกันสักหน่อย ย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ให้ดูกันแบบชัดๆนะ ปืนอัก Winterland โทนสีมาแบบเดียวกับลูกซอง แต่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระทะหิมะ กระทะนี้เมื่อก่อนผมถือบ่อยมันสวยดี ถือแล้วมันรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือก เมื่อกี้เราลงคาตูนะครับ เมืองที่ 2 ขอเป็นบีมา บีมาเสร็จนี่เราต้องขึ้นพีคอีกแล้วใช่ไหม พีคอีกแล้วเหรอ ลายวิ่งมันก็มีอยู่ประมาณเนี้ยนะ เพราะว่ามันอยู่กลางวงคนก็จะผ่านบ่อยหน่อย เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับ แต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง 10 ล้าน sub ไวๆนะครับ และใครมายิงเล่นอะไรตรงนี้ครับเนี่ย นี่มันแก๊งโจรหรือเปล่า ตั้งด่านใช่ไหมพวกนาย ตั้งด่านรอยิงไอวอลตึมเลย เดี๋ยวเจอระเบิดน้ำกรดหน่อย จัดไปหนึ่งลูกก่อน เดี๋ยวผมจะโชว์ขึ้นชาร์จให้ดูนะ ซองหิมะ ยัดบ้าน นี่ดูแลจำแล้วนำไปใช้ รอไอวอลละลายแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ละลายแล้ว แม่ระเบิดผมไม่มีจะเคลี้ยงเปิดสักลูก เขาก็ไม่โผล่มาด้วยนะ จะต่อซะหน่อย เอา แจ็คกี้ยิงใครขึ้นแล้วหรอ จัดให้ ดูแลจำ ดูแลจำ
Rampage.
เป็นไงล่ะดูแลจำแล้วนำไปใช้ <laughs> จำไปใช้ว่าเวลาขึ้นบ้านเนี่ยต้องระวังนะไม่เช่นนั้นอาจจะล่วงแบบนี้ ไม่เมื่อกี้เห็นแจ็คกี้ยิงได้ไงผมเลยรีบขึ้นไปจะซ้ำ กะว่าเป็นช่วงที่เผลอกำลังชุบอยู่อะไรอย่างงี้ไงที่ไหนได้เขาชุบเสร็จแล้วพร้อมยิง <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดู skin ระเบิดที่มันอยู่ในตู้สุ่มรอบนี้นะครับผมชอบนะสวยมากอันเนี้ย มันจะระเบิดบุ้ม เป็นหิมะเหมือนน้ำแข็งใสอะไรประมาณนี้เอฟเฟกต์มันชัดดีแต่ถ้าใช้ในช่วงเวลาชุลมุนนะอาจจะมองไม่เห็นศัตรูนะครับ มันบังหมดเลย จะว่าไปซองควงเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันก็ ไม่ค่อยโอเคนะยุคนี้มันเป็นยุคโทก้อนกับพวกซองยาวมากกว่าซองควงนี่ถ้า skin ไม่ดีนี่ก็วัดลำบากหน่อยเฮ้ย พ่อหนุ่มแม็กซิม ยืนนิ่งเหรอจ้า แม่ จะหัวซะหน่อยวิ่งไปไหนล่ะ
Killing spree.
ตุยซะ นอนดำ เฮ้ย
Killing spree.
วัดตะเปล่า ปืนอาร์ก็ยิงแตกเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อก่อนผมชอบเรียก AN94 ว่ายิงยุงแต่ยุคนี้น่าจะเรียกอาร์ว่าเป็นยิงยุง2นะ ยิงใครไม่ค่อยจะตายยิงได้แต่ยุง ปืน AN94 อยู่ใน freefire ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่อยู่ในเกมอื่นโหดดี ใครอะตั้ง ice wall ข้างล่าง ผู้ใดว่าเดี๋ยวเปิดด้วยระบูด เยติอุ้ยมีตีโต้ด้วยเอา ice wall ตีโต้ เครื่องสวนเหรอเอาไปอีกเม็ด วิ่งดีเออุ้ยสองคน เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดเจ็บนั่นแน่ ไอวอลเหลอ ไอวอลเหลอนี่ยัดคาไอวอล ปักธง7วันโชว์ไป1ที ช่วงนี้ต้องรีบใช้นะเดี๋ยวหมด นานๆได้ปักที7วันเนี่ยหมดรอบนี้ GM ไม่น่าจะเอากลับมาแล้วนะใครมีรีบปักเลย เมื่อวันก่อนวงก็จบเมืองพีคมาวันนี้วงยังจบเมืองพีคอีกเหรอ ไม่ไปที่อื่นบ้างเลยนะ GM ผมอยากให้วงมันไปจบแถวแถวบ้านริมน้ำแถวโรงเก็บเครื่องบินน่ะโซนนั้นไม่ค่อยได้ไปนะเฮ้ยอะไรอะข้างหน้า แก๊งไหนอะอุ๊ย สวนเหรอ ดึงหัวไปที รอบนี้พี่มีระเบิดนะนอน บุม โดน เจาะมันเอาไปอีกเม็ด บุม <laughs> ล่วง สภาพ แข็งเลยทีเดียวเจอลูกนี้ ระเบิดน้ำแข็งใส ตำตำอุ้ย ตำตำอุ้ยไม่แตก โอ้จะบ้าตาย skin นี้ ยิงทีมีลุ้นนะว่า2นัดจะแตกหรือเปล่า เนี่ยถ้าใส่ซองม่วงมานะมันจะยิงไวกว่านี้มันจะแบบตุมตุมพอไม่แตกก็ reload เร็วอีกแล้วก็ยิงอีกตุ้มตุ้ม แต่พอใส่ซองหิมะมาเนี่ยมันบวกระยะนะถ้าเกิดยิงจ่อใกล้ๆอ่ะมันก็ไม่ต่างกับปืนที่ไม่มี skin เลยนะครับ ระยะไกลคือไม่มีผลเลย skin นี้ เฮ้ยใครอ่ะน้องสาวมานี่ซิ เมตึงเมอีหยังว่าเมตึงเม แปลว่าอะไรเมตึงเม5คนครับเสียงมาจากทางนี้นะเมื่อกี้ นี่มี ice wall ผมเจอโจทย์แล้ว ยิงกันอยู่ ยิงกันอยู่เหรอ ยิงกันอยู่เหรออุซุย อุซุยเทนเงิน ท่านเสาหลักเสียงท่านมาทำอะไรแถวเน่ ตัวท้ายครับ ตัวนี้ผมจะจบด้วยซองหิมะนะ เปิดระบูดไปก่อนตอดเลือด skin นี้มันยิงไกลได้เปรียบ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเข้าไปเก็บงานใกล้ๆอยู่ดี คงไม่มีใครเอาลูกซองดวลกันระยะไกลใช่ไหม ละลายซะ มีอีกเป้าไอวอลโอ้แจ็คกี้สวยตั้งสวยมาก ตั้งสปิดหน้าเลย มาเพื่อนดวลกันตัวตัวนะ แต่ก่อนดวลตัวตัวเนี่ยขอเปิดระบูดก่อน ตอดเลือด บุมไม่โดนไม่โดนก็บ้าแล้ว86มา ปองปองวิ ปองปอง ตายอยู่นะไม่ใช่ไม่ตาย ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็น skin เก่าเมื่อ3ปีที่หยิบมาใช้อีกทีหนึ่งก็ยังคงรู้สึกไม่ค่อยโอเคเหมือนเดิมนะ skin นี้บวกระยะเพราะฉะนั้นถ้าใช้ใกล้ๆเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยบวกความเร็วเคลื่อนที่ก็ไม่มีผลในการใช้งานจริงแถมยัง reload ช้าอีกต่างหากถ้าเกิดถอดวัดกับปืนที่ไม่มี skin เนี่ยผมว่าไม่มี skin น่าจะชนะนะครับ <laughs>